สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่ผมจะนำมาเสนอ มีชื่อตอนว่าบุกป่าผจญผีหลังกลวง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนไปรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์และกดกระดิ่งเลือกไปที่ทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ในตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นั้น ผมมีน้าบ่าวคนหนึ่ง แกเป็นคนที่ชื่นชอบการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจ หลายต่อหลายครั้งแกมักจะเข้าป่า ไปสอดแสวงหาล่าสัตว์เป็นประจำ แม้ว่าน้าบ่าวของผม แกจะไม่ได้มีอาชีพเป็นพรานป่า แต่ทักษะการเดินป่าของแกนั้น ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ในบางครั้งแกยังรับหน้าที่เป็นไกด์อาสา ให้กับนักท่องเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความที่แกรู้จักพื้นป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง น้าบ่าวของผมเกิดนึกอยากเข้าป่า ไปล่าเนื้อมากินกันที่บ้าน แกก็เลยชวนผมไปด้วย ผมตอบตกลงไปอย่างทันที เพราะชาวบ้านอย่างเรานั้น ไม่ค่อยจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำมากนักหรอก เด็กอย่างผม ถ้าหากไม่ดีดลูกแก้วเล่นปาหินไปวันๆ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน เมื่อน้าบ่าวชวนผมเข้าไปในป่า ผมจึงไม่ปฏิเสธ เมื่อพร้อม ผมและน้าบ่าวก็ตระเตรียมอุปกรณ์ในการเดินป่า ผมเหน็บมีดพร้าไว้ที่เอว ส่วนน้าบ่าวของผม แกพกปืนลูกซองไทยประดิษฐ์เอาไว้ยิงสัตว์ป่า ขวดน้ำดื่มที่เอาไว้ใส่น้ำดื่มยามกระหาย เมื่อถึงเวลา พวกเราก็มุ่งหน้าสู่พื้นป่าใหญ่ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน น้าบ่าวของผมเดินป่าเก่งมาก แกเดินฉับๆอย่างว่องไว ผมที่ยังเป็นเด็กน้อย ก็พยายามเดินตามอย่างไม่ลดละ แต่อย่างไรก็เดินไม่ทัน จนบางครั้งต้องร้องตะโกนให้แกรอด้วย คืนพลัดหลงอยู่ในป่าเพียงลำพัง มันคงจะไม่ดีอย่างแน่นอน ป่ารกทึบมากมายขนาดนี้ บางจุดก็มีธารน้ำเล็กๆ ไหลลงมาจากทางด้านบน อากาศที่ชุ่มชื้นและเย็นสบาย น้าบ่าวแกเล่าเรื่องการเดินป่าให้ผมฟัง ราวกับว่าแกกำลังทำหน้าที่ไกด์อยู่ก็มิปาน แกหยุดเดินและถามผมว่า ถ้าหากเราเข้าป่ามาแล้วไม่มีน้ำดื่มจะทำอย่างไร ผมคิดว่าจะตอบแกออกไปว่า ก็รอฝนตกสินะ แต่พอมานึกคิดอีกที คำตอบที่ตอบไปอย่างนั้นมันงูเงามาก ผมก็เลยบอกไม่รู้ น้าบ่าวแกยิ้มออกมา พร้อมกับพูดกับผมว่า มานี่ เดี๋ยวน้าจะสอนอะไรให้ ว่าแล้วแกก็ชี้ไปที่เถาวัลย์ที่อยู่รอบๆตัว แกบอกให้ดูแกนะแกหยิบมีดออกมา ฟันฉับเข้าไปที่เถาวัลย์นั้น ทันทีที่เถาวัลย์ขาดลง ก็มีน้ำไหลออกมาจากเถาวัลย์ราวกับว่าเป็นก๊อกน้ำ ผมยืนตะลึงและตื่นเต้นกับสิ่งที่เพิ่งเคยได้เห็นเป็นครั้งแรก ผมจึงหยิบเอามีดพกของผมออกมา และฟันฉับไปที่เถาวัลย์ ผมเอาปากไปลองน้ำที่ไหลออกมาอย่างสนุก ในผืนป่ามีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ หลายสิ่งเป็นความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นไว้ ผมเดินตามน้าบ่าวต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งแกบอกว่าใกล้เที่ยง แล้วให้หยุดพักกินอาหารซะก่อน ผมก็ถามแกไปว่า เราไม่ได้เอาอาหารมาเลยแล้วเราจะกินอะไรกันครับ น้าบ่าวยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่า เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเอ็งคอยก่อกองไฟอยู่ตรงนี้เดี๋ยวน้าจะไปหาอาหารมาเอง น้าบ่าวเดินหายเข้าไปในราวป่า ส่วนผมก็เริ่มเอาไม้แห้ง มาสุมๆกันก่อกองไฟขึ้นมา หล่อไม่นานนักน้าบ่าวของผม ก็กลับมาพร้อมไก่ป่าตัวใหญ่ที่แกล่ามาได้ น้าบ่าวจัดการถอนขน และนำไก่ตัวนั้นมาเสียบไม้และย่างกินกัน รสชาติของเนื้อไก่ป่านั้นช่างอร่อย ยิ่งได้กินกลางป่าแบบนี้ยิ่งได้อรรถรสยิ่งหนัก หลังจากที่เราอิ่มหมีพีมันกันแล้ว เราก็ออกเดินทางกันต่อ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำเสียก่อนจะถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งนั่นก็คือน้ำตกในป่านี้ น้าบ่าวบอกว่าคืนนี้เราจะพักแรมกันที่น้ำตกผมจึงเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นเพราะผมอยากไปเห็นน้ำตกในป่าลึกแบบนี้ หลังจากที่เดินต่อมาสักพักใหญ่ๆผมก็ได้ยินเสียงซูซ่าแว่วมาแต่ไกล คาดว่าน้ำตกคงจะอยู่จากที่นี้อีกไม่ไกล เราทั้งสองคนเดินต่อไปเรื่อยๆ เสียงน้ำตกก็ยิ่งดังชัดเจนมากขึ้น ระหว่างทางนั้นเอง ผมก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มบางอย่างในชายป่า น้าบ่าวของผมก็คงเห็นเช่นกัน แกหยุดเดินและหยิบปืนออกมาจากยาม เล็งปืนไปยังทิศทางที่เราเห็นความเคลื่อนไหวเมื่อสักครู่ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวอีก สงสัยมันจะเป็นพวกกระรอกกระจอง น้าบ่าวบอกผมเช่นนั้น แต่ว่าผมกลับไม่คิดเช่นนั้นนะสิ เพราะผมเห็นเจ้าตัวนั้นแวบๆไป มันคงจะไม่ใช่กระรอกอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวมันใหญ่พอๆกับคน แต่ผมก็ได้แต่เก็บความสงสัยนั้นเอาไว้และเดินต่อไป เมื่อถึงน้ำตก ผมก็รีบวางสัมภาระและบอกน้าบ่าวว่าจะไปขอเล่นน้ำสักหน่อย ซึ่งแกก็ตอบออกมาว่า ไปเถอะเดี๋ยวน้าจะเตรียมสั่งที่พักเอง หลังจากนั้นผมจึงลงไปเล่นน้ำในน้ำตก โดยที่น้าบ่าวของผม ก็ตัดกิ่งไม้มาเพื่อทำนางห้าง ผมแหวกว่ายเล่นน้ำอย่างสบายอุลา น้ำตกที่อยู่กลางหุบเขา เป็นบรรยากาศที่คนในเมืองไม่มีทางได้สัมผัส แต่ในขณะที่ผมกำลังว่ายน้ำดำผุดดำว่ายอยู่นั่นเอง ผมก็รู้สึกราวกับว่ามีอะไรบางอย่าง มาดึงขาผมเอาไว้และฉุดลงไปในน้ำจนผมสำลักน้ำและพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำ สุดท้ายแล้วขาของผมก็หลุดจากพันธนาการ ผมจึงขึ้นจากน้ำอย่างทุลักทุเล และวิ่งไปบอกน้าบ่าว น้าบ่าวบอกว่าผมคงจะไปเจอจุดที่เป็นน้ำวน จึงเกือบจะจมน้ำแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ สัมผัสที่ขาของผมมันชัดเจนเกินกว่าการที่จะถูกน้ำวนดูด เอ็งไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วมาช่วยน้าก่อไฟหน่อยกำลังจะมืดค่ำแล้วนะเดี๋ยวน้าจะไปจับปลา ผมจัดการก่อกองไฟที่น้าบ่าวสั่ง ระหว่างที่ผมอยู่เพียงลำพัง ผมก็เกิดอาการระแวดระวังไปทั่ว ราวกับว่านอกจากเราสองคนแล้วจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนี้ ผมกำมีดพกไว้ในมือแน่น แม้รู้ว่ามันอาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากนัก แต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมอุ่นใจ ไม่นานนักน้าบ่าวก็กลับมาพร้อมกับปลาในมือ น้าบ่าวจัดการนำไม้มาเสียบปลาและนำไปย่างที่กองไฟ ตะวันตกดินจนสิ้นแสง ความมืดเข้ามาปกคลุมทั่วทั้งผืนป่า มีเพียงแสงสว่างจากกองไฟที่ลุกโชติช่วงอยู่เบื้องหน้า เสียงจักจั่นและจิ้งหรีดร้องระงม ดังก้องสะท้อนไปทั่วทั้งผืนป่า ผมได้แต่นั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จากับน้าบ่าวจนน้าบ่าวต้องเอ่ยทักขึ้นมา นี่เอ็งเป็นอะไรไปน้าเห็นเอ็งเลิ่กลั่กทำหน้าตาเหมือนกลัวอะไรตลอดเวลา แกถามผมออกมา ในมือก็หยิบเอาปืนลูกซองสั้นมาขัดขัดถูถู แล้วแกก็บอกว่าพรุ่งนี้จะได้ไปล่าเนื้อสักตัว ผมไม่พูดไม่จาใดๆทุกครั้งที่ได้ยินเสียงในป่าผมจะสะดุ้งทุกครั้ง แม้แต่เสียงใบไม้ไหวมันก็ยังทำเอาผมกลัวได้ ผมได้แต่ภาวนาให้ค่ำคืนนี้ผ่านพ้นไปเสียที แต่รู้สึกว่ามันช่างยาวนานซะเหลือเกิน จังหวะนั้นเองสายตาของผม ก็เห็นอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะเงาตะคุ่มตะคุ่ม ซึ่งมันอยู่ที่หลืบผาริมน้ำตก ผมเสียวสันหลังวาบกับสิ่งที่เห็น หัวใจแทบตกลงไปกองที่ตาตุ่ม ขนหัวผมลุกซ่าไปทั้งตัว ผมพยายามทำใจข่มสติตัวเองเอาไว้ และพยายามสะกิดน้าบ่าวของผม ที่แกกำลังง่วนอยู่กับการปิ้งปลา น้าบ่าวหันมาเห็นหน้าซีดๆของผมแกเลยถามขึ้นมาว่า เอ็งเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า ผมในตอนนั้นพูดอะไรไม่ออกน้ำตาไหลออกมา โดยที่ไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้าผมเลือกได้ ผมขอเสียสติดีกว่าไม่ต้องมารับรู้สถานการณ์ในตอนนี้เสียยังจะดีกว่าเลย ผมชี้มือไปยังเบื้องหน้า พร้อมกับที่น้าบ่าวผมหันไปดู แกหยิบไฟฉายขึ้นมาแล้วก็คาดเอาไว้ที่หัว เปิดสวิตช์สาดแสงส่องไปยังเป้าหมายข้างหน้า เราทั้งคู่พยายามเพ่งสายตาตามไฟนั้นไป แต่ก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เป็น ร่างที่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเมื่อสักครู่เริ่มฉายชัดเจนขึ้นมาในแสงไฟ สิ่งที่พวกเราเห็นนั้นมีรูปร่างคล้ายคน ผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวเข้ม เรากลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ลงคอ พยายามคิดในแง่ดี ว่าเขาอาจจะเป็นเพียงคนเข้ามาหาของป่า แต่พอยิ่งเพ่งมองไปเท่าไหร่ ก็เห็นชายคนนั้นใส่กางเกงขาดลุงลิง ในดวงตาเป็นสีขาว ไม่มีแม้แต่กระทั่งตาดำ ไม่มีแววตาใดๆมันกำลังเดินมาช้าๆมาที่ทางที่พวกเราอยู่ ยิ่งไกลภาพก็ยิ่งชัดเจน ที่แผ่นหลังของชายคนนั้นเป็นรูขนาดใหญ่กลวงโบ มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมาตลอดเวลา นอนไตยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเจ้าตัวประหลาดตัวนั้นมองมาที่เรา ผมตัวสั่นเทาเต็มไปด้วยความกลัว น้าบ่าวของผมก็ยังยืนนิ่ง ผมไม่รู้ว่าแกใจกล้าหรือว่าแกกลัวจนก้าวขาไม่ออกกันแน่ เจ้าผีหลังกลวงตัวนั้น เดินย่องโซซัดโซเซมาทางเราเรื่อยๆ ผมเอื้อมมือไปเขย่าตัวน้าบ่าวแรงขึ้นแรงขึ้น ผมทั้งตะโกนทั้งเขย่าตัวน้าบ่าว จนกระทั่งเขาตะโกนออกมาดังลั่นป่า ไปเร็วรีบๆไป สิ้นเสียงเราทั้งคู่ต่างไม่รอช้า พวกเรารีบวิ่งออกมาจากริมน้ำตกนั้น ข้าวของอะไรไม่ทันได้หยิบฉวย รอบข้างมืดมิด มีเพียงแสงสว่างจากไฟฉายคาดหัวของน้าบ่าวเท่านั้นที่คอยส่องทางเอาไว้ แต่มันก็ไม่ได้สว่างมากพอ ทำให้เราวิ่งหนีไปตามป่าอย่างทุลักทุเล กิ่งไม้ที่เกี่ยวแขนเกี่ยวขา ไม้หนามขูดขีดร่างกายจนเป็นริ้วรอยและแผลไปทั่ว แต่ณเวลานั้นความเจ็บปวดมันหายไปหมดเหลือเพียงแค่ความกลัว ผมและน้าบ่าววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เราวิ่งลงมาจากภูเขาล้มลุกคลุกคลาน กลิ้งถลายเนื้อตัวถลอกปอกเปิด เราไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองข้างหลัง สิ่งเดียวที่คิดได้ในตอนนี้คือต้องหนีให้พ้นจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด แม้ว่าจะเหนื่อยหอบแต่เราก็ไม่หยุดวิ่ง จนกระทั่งเราสามารถออกจากป่าทึบมาได้ เรากึ่งวิ่งกึ่งเดินจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านในเวลาดึกสงัด เราสองคนรีบวิ่งเข้าไปในบ้านและปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา ผมยกมือขึ้นมาสวดมนต์ภาวนา พร้อมกับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองจากผีตัวนั้น เมื่อตั้งสติได้น้าบ่าวก็บอกกับผมว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นมันไม่ใช่คน มันคือผีหลังกลวง ที่สิงสถิตอยู่ในป่า คอยหลอกหลอนผู้คนที่เข้าไปในเขตของมัน ผมนึกถึงสิ่งที่ผมได้พบเจอ ตั้งแต่มีคนมาดึงขาผมในน้ำจนเกือบตาย และเห็นผีหลังกลวงต่อหน้าต่อตา มันทำให้ผมขนลุกซู่ เหตุการณ์ในครั้งนั้นผมยังจำติดตา และอยู่ในใจผมมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนหลงป่าผจญผีหลังกลวง ในหัวมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่า สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ